หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเติม Robux ไอ ดี Pass ที่แสนแพงและขั้นต่ำที่สูงลิ่ว ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเพจ JBEzShop สามารถขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass ให้คุณได้ในราคาที่แสนถูก และขั้นต่ำเพียง แปดร้อย Robux เท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับขั้นต่ำถึง rate หกด้วยกัน คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เพจจริงยอดไลค์สามหมื่นขึ้นไปนะจ๊ะ หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการฟาร์มสุดแสนลำบาก วันนี้ผมมีทางออกมาเสนอ JBEzShop ร้านบริการรับฟาร์มแบบต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบุคโน Roblox สตีเวนพีทแมสซิตี้โลกูนบ็อกฟุตและเบียวโบทเท่านั้นยังไม่พอหากท่านกำลังหาร้าน ไอ ดี map ต่างๆ ราคาถูก JBEzShop จะตอบโจทย์คุณทันที ปั๊มไวดังแสงไม่แพงอย่างที่คิดต้อง JBEzShop เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ฮะ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Bubble Gum Simulator นะครับ วันนี้อาจจะแปลกหน้าแปลกตากันหน่อยที่ไม่ได้โชว์หน้าตาอันหล่อเหลาของผมนะฮะ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะเบื่อแล้วกับหน้าตาที่หล่อเหลาของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็เลยเอาน้องแมวมาแทนนะครับ ถ้าเกิดหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงเอาแมวมาแทนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมนั้นเลี้ยงแมวอยู่ฮะคำตอบง่ายๆเลย แล้วก็ที่ไม่ได้เปิดกล้องขึ้นมาเพราะว่ากล้องดิจิตอลตัวหลักของผมเนี่ยที่เคยใช้ถ่ายคลิปอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีปัญหานะครับก็เลยต้องใช้เว็บแคมแล้วพอใช้เว็บแคมเนี่ยแสงสีที่ผมเคยเซตไว้ในฉากเก่าเนี่ยมันก็ไม่ match กับเว็บแคมที่ผมใช้อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาใช้เจ้าหน้าแมวตรงนี้แทนนะครับ ก็ลองดูนะเผื่อคนหลายคนอาจจะชอบหน้าแมวนะครับมากกว่าหน้าผมก็ต้องลองดูในคลิปนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าในคลิปนี้เนี่ย Bubble Gum มีอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งอัปเดตที่เข้ามาเนี่ยก็พาผมค่อนข้างที่จะมึนงงนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ติดตาม Bubble Gum มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคือมีท่านผู้ชมหลายส่วนนะครับอยากให้ผมนั้นมาเล่น Bubble Gum แบบจริง ๆ จังๆ มีคนถามถึง map Bubble Gum แบบเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับ map ที่ผมเคยเล่นมาตลอดเนี่ย Bubble Gum เนี่ยไม่เคยหายไปจากช่องผมเลยนะ ก็คือสมัยเริ่มแรกที่ผมทำ YouTube กับช่อง BennySz เนี่ย ก็คือจากเกม Bubble Gum เลยก็ว่าได้นะครับ ทั้ง live stream แล้วก็ลงคลิปเนี่ย Bubble Gum เยอะมาก เรียกได้ว่าหลายสิบ อี พี มาก แต่ที่มาทำจริง ๆ จังๆเนี่ยเพิ่งจะได้ เก้า อี พี แล้วคลิปนี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ สิบ เพราะฉะนั้นผมก็กะว่าจะมาดำเนินเรื่องยาวของ Bubble Gum เลยเรียกได้ว่าเล่นเป็นซีรีส์อะไรประมาณนี้นะ มาในวันนี้เราจะมาเล่น Bubble Gum แบบจริงๆ จังๆ สักทีท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เนี่ยผมไปอ่านคอมเมนต์ของน้องๆมาแล้วน้องๆ บอกว่าต้องมีสัตว์เลี้ยงให้ครบ สี่ ตัวตรงนี้ ซึ่ง สี่ ตัวตรงนี้เนี่ยน่าจะเปิดจากไข่เริ่มต้นถูกไหมผมก็จะไปลองเปิดดีไหมท่านผู้ชม ไข่เริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยท่านผู้ชมถูกไหมฮะมันต้องมีครบเลย ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คงต้องจำใจยอมปล่อยไปก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมหามันไม่เจอจริงๆนะมังกรสีม่วงอย่างนั้นเหรอมังกรสีม่วงผมว่ามันน่าจะเป็นตัวเนี้ยตัวแรตัวเนี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมซึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะออกเลยดิโอเคท่านผู้ชมผมจะข้ามดินแดนลึกลับไปก่อนละกันนะผมจะมาดินแดนใหม่ท่านผู้ชมซึ่งเป็นดินแดนนี้ครับมันเป็นดินแดนที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็ผมไปสำรวจคร่าวๆมาแล้วก็คือเราต้องทำการฟาร์มเหมือนเดิมแล้วก็มาเปิดไข่ฮะซึ่งสกุลเงินของดินแดนนี้นะครับนั่นคือคริสตัลนั่นเองนะฮะผมทำการซื้อ game pass เลยละกันราคา สามร้อย อยสี่สิบเก้า Robux ทำการซื้อก่อนเลยครับเพราะว่ารู้แน่นอนเลยว่าจะต้องไปฟาร์มอย่างหนักหน่วงแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการปลดล็อกไปหนึ่งดินแดนแล้วท่านผู้ชมดินแดนนี้เนี่ยมีในเรื่องของกล่องให้เราเก็บด้วยคืออยากจะไปเปิดในเรื่องของสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วค่อยเอาสัตว์เลี้ยงที่มันบวกเยอะๆมาเก็บกล่องไงมันจะได้คุ้มค่าท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะทำการฟาร์มอยู่ตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดไข่ข้างล่างกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยไข่ราคาเท่าไหร่ไม่ได้ดูมาเลยนะเนี่ยซึ่งไข่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบคริสตัลนะฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดดีกว่าเพราะว่าต้องไปฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งอ่ะหรือว่าเราจะกระโดดขึ้นไปข้างบนดีนะผมคิดว่าเรากระโดดขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวจะทำการเน้นตัวที่เป่าลูกโป่งได้เยอะที่สุดแล้วกันนะเอาตัวไหนไปใช้ดีเอ่ยโอเคท่านผู้ชมผมใช้สัตว์เลี้ยงเซตนี้แล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนของผมเนี่ยมันบวกเยอะที่สุดนะน่าจะเป็นตัวนี้ท่านผู้ชมนี่คือตัวที่ผมเล่นไปล่าสุดถูกไหมมันคูณ bubble อยู่ที่ไม่สิมันบวก bubble อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะเน้น bubble ก่อนนะครับจะลองเป่าดูว่าได้ทีละเท่าไหร่ได้ทีละ สองแสน กว่าๆนะครับน้อยหรือมากอ่ะคือไม่ได้กลับมาเล่นนานมากก็เลยไม่รู้ว่าการที่เป่าได้ทีละ สองแสนหกพัน เนี่ยมันเยอะหรือน้อยนะก็คิดว่าสัตว์เลี้ยงเซตนี้น่าจะทำให้ผมนั้นฟาร์มได้ easy ขึ้นหรือเปล่า โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการกระโดดปลดล็อกเกาะรัวๆเลยแล้วกันนะมาดูซิว่าเกาะเนี่ยมันจะปลดล็อกยากเย็นแค่ไหนกันเชียวแล้วก็การที่เรามี bubble เยอะเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นกระโดดได้สูงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง bubble เยอะก็ยิ่งปลดล็อกง่ายท่านผู้ชมแต่เราก็ต้องมี step ในการกระโดดด้วยนะไม่ใช่ว่ากระโดดสุ่มสี่สุ่มห้าท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวฮะท่านผู้ชม bubble ผมมันตันที่ยี่สิบห้าล้านเพราะฉะนั้นไม่ได้การละผมคิดว่าต้องซื้อในเรื่องของ game pass ก่อนฮะซื้อในเรื่องของ bubble ที่ Infinite Size เลยแล้วกันนะครับโอเค ทำการซื้อเป็นที่เรียบร้อยฮะคิดว่ามันน่าจะทำงานเลยโอเคทำงานเรียบร้อยจากนั้นเราก็เป่าไปด้วยกระโดดไปด้วยเลยแล้วกันนะโอเคผมทำการปลดล็อกดินแดนที่สองได้ไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมมาดูกันว่าดินแดนที่สองมีอะไรให้เราทำบ้างดินแดนที่สองอันนี้เหมือนกับว่าเป็นดินแดนแลกของเลยนะท่านผู้ชม reward ฮะ reward โอ้ไม่ใช่สิก็คือเราต้องมาทำภารกิจปลดล็อกสล็อตทั้งหมดผมจำได้ว่าผมเคยปลดล็อกสล็อตพวกนี้ไปในดินแดนอื่นนะมันมีโอ้เดี๋ยวนะมีเกินหนึ่งร้อยห้าสิบสล็อตแล้วเหรอมีจนถึงสองร้อยสล็อตเลยฮะถ้าเกิดใครอยากให้ผมปลดล็อกเจ้าสล็อตนี้ทั้งหมดก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมถึงดินแดนที่สามเป็นที่เรียบร้อยนะครับดินแดนนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ยเอาไว้แลกนี่ไงซึ่งเราสามารถเอาค่า gem เนี่ยมาแลกเป็นคริสตัลได้ท่านผู้ชมก็คือสิบ gem เนี่ยต่อหนึ่งคริสตัลนะครับโอเคผมจะทำการแลกเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเขาจะให้ผมทั้งหมดเจ็ดสิบล้านคริสตัลนะครับต่อการแลกเจ็ดร้อยล้าน gem นะท่านผู้ชมโอเคทำการดีลเลยฮะเรียบร้อยเท่านี้แล้วก็มีในเรื่องของคริสตัลที่มหาศาลเลยนะท่านผู้ชมแค่นี้เนี่ยก็สามารถเอาไปเปิดไข่ได้แล้วนะหรือว่าเราจะไปเปิดไข่ก่อนดีอะอ่าแต่ว่าภารกิจเราเนี่ยต้องกระโดดก่อนนะ BennySz โอเคกระโดดต่อไปเรื่อยๆฮะมาถึงแล้วฮะดินแดนที่สี่ว้าวมาดูซิว่าดินแดนที่สี่มีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเลยคือมีหีบให้เก็บแบบเยอะมากท่านผู้ชมแล้วก็มีไข่ให้เปิดเช่นกันฮะราคา สามแสน สองแสน แล้วก็แสนแปด แล้วก็ตรงนี้มีหีบให้เก็บเช่นกันซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีเดียวเพราะว่าเราต้องทำการปลดล็อกดินแดนให้หมดก่อนแล้วก็เปิดไข่ทีเดียวแล้วก็มาเก็บหีบทีเดียวเช่นกันฮะโอเคกระโดดต่อไปเรื่อยๆคิดว่าข้างบนน่าจะเป็นดินแดนสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำการกระโดดต่อไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่ามันจะสุดนั่นแหละฮะท่านผู้ชม ผมมาแล้วครับ ดินแดนที่ ห้า ถูกไหมนี่เป็นดินแดนสุดท้ายของเจ้าโซนนี้นะ โอเค หรือว่าเกาะที่ ห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งในเกาะนี้นะครับมีกล่องให้เราเก็บแบบเยอะมาก คิดว่าถ้าเกิดคุณอยากจะฟาร์มเนี่ยชั้นนี้เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยกลับมาฟาร์มแล้วกัน ไข่ที่ราคาแพงสุดของเจ้าดินแดนคริสตัลนะครับน่าจะอยู่ที่ สามแสน ถูกไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเนี่ยท่านผู้ชม ราคาอยู่ที่ สามแสน นะครับผมจะลองเปิดดูนะ มีโอกาสตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย โอเค ผมจะทำการเปิดเลยแล้วกันมาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรมาบ้างนะ โอ้โห มาถึงก็ common เลย ตอนนี้ได้ในเรื่องของ epic มา สอง ตัวแล้วนะครับ Legendary เนี่ยยังไม่โผล่มาเลยนะ มาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะได้ Legendary มาครอบครองสักหนึ่งตัวหรือเปล่า หวังว่ามาสักหนึ่งตัวก็จะดีมากเลยนะ โอเคฮะท่านผู้ชม โอ้โห หลังจากที่เราใช้ เจ็ดสิบ ล้านคริสตัลนะฮะในการเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะครับ หมดแล้วนะฮะคริสตัลที่ผมเพิ่งไปเก็บมาได้ในเรื่องของ Epic สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แล้วก็สามารถทำ shiny ได้ค่อนข้างที่จะหลายตัวอยู่ท่านผู้ชม ส่วนเจ้าตัว Epic สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้มา ยี่สิบสอง ตัวเท่านั้นเองท่านผู้ชม มันสามารถที่จะทำ shiny ได้แค่ สอง ตัวเท่านั้นเองนะ แต่จะว่าไปท่านผู้ชมผมได้มาถึง แปด ตัวเลยนะสำหรับเจ้าตัว shiny ตัวนี้นะครับ แหมก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอเค ใช้ครบ สิบ ตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บหีบดูท่านผู้ชมว่าได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ได้มาที่ สาม ล้านฮะ โอ้โห แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถฟาร์มได้แบบ easy แน่นอน แป๊บเดียวฮะ ขึ้นมาที่ สิบเก้า ล้านแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวจะทำการไปเปิดหีบใหญ่กันดีกว่าท่านผู้ชมว่าหีบใหญ่เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ อันแรกฮะท่านผู้ชม เปิดเลย ได้ที่ สามสิบสี่ ล้านครับผม โห ก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะ นี่คือเล็กสุดของในบรรดาหีบแล้วถูกไหมโอเค โอเค เดี๋ยวลองดูอันอื่นว่าอันอื่นเนี่ยจะโหดแค่ไหน มาเก็บหีบอันที่สองท่านผู้ชมทำการเก็บไปเลยได้มาที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านท่านผู้ชมก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ต้องรอลุ้นว่าอันสุดท้ายเนี่ยจะเยอะแค่ไหน ผมหวังว่ามันจะเยอะและก็คุ้มค่ากับที่ผมจะมาลองเปิดดูนะท่านผู้ชมทำการเปิดเลยได้มาที่ ห้าร้อย ล้านฮะ ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเก็บให้ถึงประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านแล้วกันท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดทีเดียวเลยนะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมไปอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการเปิดไข่รัวๆนะ อย่างน้อยเนี่ยเราได้ legend สักตัวให้ท่านผู้ชมได้เชยชมเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆในคลิปนี้เลยนะ โอเค มาทำการเปิดไข่รัวๆกันฮะ มาเถอะนะ Legendary ออกมาสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับ พอผมมาลองดูในเรื่องของ booster นะฮะ ก็ปรากฏว่ามีในเรื่องของคูณสองเพียบเลยนะ อันนี้คือเพิ่งมาสังเกตจริงๆจังๆนะครับว่ามันมีเยอะขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ฮะท่านผู้ชมคูณสามโอกาสออกที่เราจะได้ระดับตำนานมาเลยนะ mythic อย่างนั้นเหรอ อืมสองชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ มันจะออกมาไหมอะท่านผู้ชมในไข่ฟองนี้เนี่ยเราลองสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ เพราะว่ายังไงเราก็เปิดไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วถูกไหมโอเคผมจะลองเปิดสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันว่าไอ้ mythic เนี่ยมันจะออกมาหรือเปล่าในไข่ฟองนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูกันนะฮะว่า หนึ่งพัน ล้านที่เราฟาร์มมาเนี่ยมันจะมีผลแค่ไหนกับเจ้าไข่ฟองนี้นะครับโอ้ได้ epic แบบ shiny มา ซึ่งไม่เป็นอะไรที่ต้องการเลยนะ ต้องการจริงๆก็คืออ๋อ epic shiny อีกแล้วฮะท่านผู้ชม ต้องการจริงๆเนี่ยคือ Legendary นะแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองอะท่านผู้ชมมันไม่ได้น้อยอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ผมได้ Legendary ท่านผู้ชม ฟองสุดท้ายพอดีเลยที่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่า Inventory ผมมันเต็ม เดี๋ยวนะได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์มาอย่างนั้นเหรอ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันชื่ออะไรอะ่ะ มองชื่อไม่ทันด้วยประเด็น Legendary Legendary ฮะ แล้วโห ประเด็นคือมันหายากมากเลยนะ นี่ฮะท่านผู้ชมบวก Bubble ที่ สองพัน นะครับ status พวกนี้เนี่ยคือน้อยมาก เรามาดูที่คริสตัลดีกว่าท่านผู้ชม บวกอยู่ที่ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ อย่างนั้นเหรอ ก็ เรียกได้ว่าไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห เสียดายฮะ คือถ้าเกิดได้เยอะกว่านี้หน่อยก็จะดีมากเลยนะ แบบบวกสัก ห้าพัน อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่แน่ฮะท่านผู้ชม เผื่อตัวที่แรงกว่านี้เนี่ยหรือว่าออกยากกว่านี้เนี่ยมันอาจจะบวกเยอะกว่านี้ไง ซึ่งแน่นอนอะว่ามันบวกเยอะกว่านี้อยู่แล้ว แต่จะบวกเยอะแค่ไหนเนี่ยมันเป็นประเด็นที่สำคัญฮะ ถ้าเกิดมันถึงสัก หมื่น คริสตัลอะไรประมาณนี้มันจะเป็นอะไรที่โอ้ว้าวคุ้มค่ากับการเปิดมากเลย แต่ตอนนี้ประเด็นคือการเปิดไข่อย่างผมนั้นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่า Inventory ของผมนั้นมันเต็มบ่อยมาก เพราะฉะนั้นผมจะทำการซื้อ game pass Inventory และกันท่านผู้ชมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะฮะ บวกทั้งหมด หนึ่งพัน ช่อง คิดว่า หนึ่งพัน ช่องที่ได้มาเนี่ยเปิดได้รัวๆเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เหลือเยอะมาก มาดูซิว่าอีก เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านเนี่ยมันจะได้หรือไม่นะในเรื่องของ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวฮะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้แวบๆฮะค่า status มัน ไม่จี๊ดจ๊าดอีกแล้วท่านผู้ชม เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะฮะ คูณคริสตัลอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้า ในเรื่องของคริสตัลนะ ส่วนในเรื่องของค่าอื่นเนี่ยผมไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ ส่วนใครที่โฟกัสเนี่ยก็ดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเจ้าตัวสุดท้าย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันจะบวกเยอะแค่ไหนนะท่านผู้ชม เพิ่งจะหมดไปไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านฮะท่านผู้ชมได้มาทั้งสองตัวแล้วนะ มาดูซิว่าตัวที่สามเนี่ยตัวที่แรงที่สุดเนี่ยจะมีโอกาสออกยากหรือเปล่า
A few minutes later.
โอเคท่านผู้ชมหลังที่ผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ ตอนนี้ฝันผมได้เป็นจริงแล้ว โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ มันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาในการเปิดเนี่ยประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเพลินฮะ ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคริสตัลเท่านั้นท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้โห สุดเดี๋ยวนะทำไมหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลยวะ เออทำไมเป็น mythic ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมฮะ ผมได้ ผมได้สองตัวเหรอ ผมได้ Legendary นะครับหนึ่งแบบแล้ว แล้วก็ Mythic อีกหนึ่งแบบ อันนี้คือ mythic ถูกไหม เฮ้ย มาไงอ่ะพ่อหนุ่ม คือโอกาสออกของมันเนี่ยต่ำมากท่านผู้ชม ขนาดที่ว่าต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะท่านผู้ชมคิดสภาพดูนะ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือระดับแบบ Legend นะ คูณคริสตัลอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ถ้าเกิดเป็น mythic เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสอง โอ้โหเดียวนะ คือจะออกก็ออกอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวทำการล็อกไปก่อนเลยฮะ โอ้โห ผมเพิ่งจะเคยได้ระดับ mythic น่าจะตัวแรกเลยมั้งท่านผู้ชม อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะได้ตัวแรกๆเลยนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยอย่างงี้ แล้วก็ใช้ระดับ Legend ด้วยละกันนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมเก็บได้ทีละ สิบสอง ล้านท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกลับมาที่ สามร้อย ล้านแบบ easy มากๆ แล้วท่านผู้ชมลองคิดสภาพดูถ้าเกิดผมเก็บหีบอันใหญ่อันนี้นะครับ มันจะ โอ พี แค่ไหน ตอนนี้กลับมาเกือบ ห้าร้อย ล้านแล้วท่านผู้ชม คือผมสามารถฟาร์มอยู่แถวนี้ได้เลยนะ เฮ้ย คือมัน โอ พี เกินไปหรือเปล่า เจ้าตัวนี้ คือมันคือเจ้าตัวสีชมพูนะครับ ระดับ mythic คือตัวสีชมพูนะครับ ส่วนเจ้าตัว Legend เนี่ยคือตัวสีเขียว เข้าใจตรงกันนะท่านผู้ชม อยู่ๆก็โผล่มาทำให้ผมนั้นรู้สึก โอ พี สุดๆไปเลยนะสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ เรียกได้ว่า สอง ชั่วโมงที่ผมนั้นนั่งเปิดไข่อยู่นั้นคุ้มค่าแล้วครับตอนนี้ได้ในเรื่องของ mythic มาเนี่ย โอ้โห so โอ พี สุดๆฮะ มันทำให้ผมนั้นฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นมากเลย แล้วในทางกลับกันท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมัน level max ล่ะ แล้วก็ enchant ด้วย มันจะโหดแค่ไหนถูกไหมไหนๆก็ไหนๆละ เรามาทำการ enchant ให้กับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยละกันนะท่านผู้ชมไหนมาสิทำการ enchant เลยเดี๋ยวนะ มันต้องเป็น max level ก่อนถูกไหม max level ทำการ apply ไปเลย จากนั้นก็เดี๋ยวนะ ดูแบบ level ยี่สิบห้า ก่อน จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ กลายเป็น สองหมื่นสองพัน ท่านผู้ชม อันนี้คือเยอะมาก และถ้าเกิดเรา enchant ไปด้วยจาก สองหมื่นสองพัน จะกลายเป็นเท่าไหร่ กด apply ไปครับ กลายเป็น สามหมื่นสามพัน ท่านผู้ชม โอ้โห นี่มันสุดแสนจะ โอ พี สุดๆ ไปเลยนะ ตอนนี้คือผมมีเกือบจะ หนึ่งพัน ล้านแล้วนะครับ เรียกได้ว่ากลับมายืนจุดเดิมภายใน ห้า นาทีนะ โอ้โห ถามจริงท่านผู้ชม มันค่อนข้างที่จะ โอ พี มากเลย และคือประเด็นมันออกมาทั้ง Legend แล้วก็ Mythic เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับผมตอนนี้คือมันคุ้มค่ามาก แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าจะทำการมาปลดล็อก reward ของดินแดนนี้นะครับให้ได้นะในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็อย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง BennySz ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อน see you next time.